สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ผมก็จะมารีวิว ลักษณะของ <coughs> ลำแสงของสปอตไลท์นะครับสองรุ่น 2 ยี่ห้อนะครับ ก็จะเป็น ยี่ห้อแรกก็จะเป็น Motowolf MDL 5006 แล้วก็ ยี่ห้อที่ 2 ก็จะเป็น ชิลิน GT20 อ่านถูกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่ step แรกของ MDL 5006 ที่ไฟต่ำ อันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นของ GT20 เพื่อนๆสังเกตนะครับ ความคมของ Motowolf จะคมกว่านะครับ ส่วนของทาง GT20 จะมีลักษณะเป็นเหมือนเป็นลูกกวาดนะครับ แต่ลำแสงก็จะกว้างกว่านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบ step ต่อไป ไฟสูงสีขาว ไฟสูงสีขาวนี่ครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค ต่อไปไฟผสม ไฟผสม ประมาณนี้นะครับ ไฟผสม ไฟผสมนะครับ กับกดอีกที ก็จะกลับมาเป็นไฟต่ำ นี่กดทีจะเป็นสีเหลืองนะครับต่อไป ขออนุญาตปิดของ GT20 ก่อน ไฟ step ของ Motowolf นะครับนี่ step ที่ 1 step ที่ 2 step ที่ 3 step ที่ 4 step ที่ 5นะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูไฟ step ของ GT20 กดแช่นะครับ ปุ่มเดิม <coughs> step ที่ 1 step ที่ 2นี่ครับวนมาอีก step หนึ่ง ต้องวนกลับมาอีก step หนึ่งเหมือนเดิม กดอีกทีก็จะเป็นไฟต่ำนะครับ อันนี้จะมีแค่2 step นะครับ ของ Motowolf ก็จะมีประมาณ 4 3 4 หรือ 5 เนี่ยไม่แน่ใจเพื่อนๆไปไล่ดูคลิปอีกทีนะครับ step จะมากกว่า โอเค ปิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชัน พิเศษนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันไฟพาส ของ Motowolf ก่อนนะครับ นี่นะครับ กดพาร์ท สมมติเรากดไฟพาร์ทต่อไฟพาร์ท มันก็จะ มีไฟออกมาประมาณนี้นะครับ step ต่อไปไฟพาร์ทของ GT 20 ปึ๊บปึ๊บ ของ GT 20 จะมีไฟออกมา 2 สีนะครับ ต่อไปฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่ง ก็คือ <coughs> เมื่อเรากดแตรนะครับ ของ Motowolf ก่อน ของ Motowolf กดแตรแล้วก็จะเป็นไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ต่อไปของ GT 20 ไฟกระพริบแบบนี้นะครับถ้ากดแตร ก็จะประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันก็จะคล้ายๆกัน ส่วนที่ เด่นกว่าก็คือของ ไอ้ Motowolf MDL นี้นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันพิเศษก็คือเป็นการติด auto นะครับ เมื่อเรากดตัว A ค้างไว้ พอไฟดับปั๊บ พอมืดปั๊บ ไฟมันจะติดอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือ ฟังก์ชันที่เหนือกว่านะครับ ชัดเจน กดตัว A ปุ๊บ พอมืดปั๊บ ไฟติด พอสว่าง ไฟมันจะดับนะครับ แต่ตอนนี้กลางคืนมันจะไม่ดับแล้ว ดับไปแล้วครับ พอเราไฟส่องมันปุ๊บ ติด นี่ผมเอาไฟส่องนะครับ พอมันอ่านเซ็นเซอร์มันอ่านได้ มันก็จะดับ พอเราเอาไฟออกปุ๊บ มันก็จะติดนะครับ อันนี้คือฟังก์ชันพิเศษนะครับ เป็นโหมด auto โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้เปรียบเทียบเพื่อ บูลลี่หรือว่า เปรียบเทียบในเชิงไม่ดีนะครับ ก็แค่อยากให้เพื่อนๆ ตัดสินใจ เอาไปตัดสินใจเลือกกันระหว่าง Motowolf กับอีกยี่ห้อหนึ่งครับ ก็คือไอ้ GT 20 ถ้าความคิดผมนะครับ ถ้าใครที่ชอบ cut off คมๆ ลำแสงคมๆ ฟังก์ชันเยอะๆ เพื่อนๆก็เลือก MDL 5006 แต่ถ้าใครชอบ ที่มุมมันกว้างหน่อยนะครับ มุมมันกว้างหน่อย ลำแสงกว้างๆ cut off ตรงกลางก็คมแต่น้อยกว่า MDL นะครับ แล้วก็ฟังก์ชันน้อย ก็ให้เลือก รุ่น GT20 ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะลองส่อง ไกลๆนะครับ อันนี้เป็น MDL 5006 นะครับ อันนี้เป็นไฟสีเหลือง ไฟต่ำนะครับ ไฟสูง อันนี้ไฟผสมนะครับ จะประมาณนี้นะครับ นี่ผมเอามาแค่ดวงเดียวนะครับ ต่ำ สูง ผสม ปิด ครับ นี้เป็น GT20 นะครับ ไฟต่ำ สูง ผสมเนี่ยครับมันจะกว้างกว่านะครับ มันจะเป็นมุมมองที่กว้างกว่า ต่ำ สูง ผสมนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับ ปิด